โอ้ เมื่อทุกคนพาตนมาร่วมพูด สายตาลุงพิสูจน์ว่าพวกเรานี้ นึกแล้วว่ามีปัญหา แต่ด้วยความจริงเราสองคนพาตนมาสู้สร้างหางาน พอทำเพื่อการตั้งใจ โอ้ เพราะความจนเราทนสู้ ลุงเอ๋ย จากเรือนบ้าน โอ้ เพราะความจนเราทนสู้จากเรือนบ้าน แต่สถานการณ์มันเลวร้าย ลุงเอ๋ย อยู่บ้านก็ไม่ไหว
พันพรือลูกบ่าว พันพรือ ไปไหนมาไหน มาแต่ไหน ไซแกมานี่ ฮะ พันพรือ
ลุงครับ ไม่ทราบว่าลุงชื่ออะไรเหรอครับ
ฮะ ว่าพรือก็
ผมไม่ทราบว่าลุงชื่ออะไรเหรอครับ
คือก่อนที่มึงที่ถามกู กูต้องถามมึงก่อนว่ามึงมาจากไหน นุ้ยเด่น น้องหลวงเด่น ฮะ ว่ามาแต่ไหน มาทำไร และมาทำไซ มาไซกับใคร ไซแกต้องมา
ผมชื่อว่าเกรียงศักดิ์ครับ
ไอ้ยะ แล้วก็ นี่นุ้ยเกรียงศักดิ์
ครับ ผมชื่อเกรียงศักดิ์ เดินทางมาหางานทำครับ ลุงชื่ออะไรครับ
<coughs> ถ้าแหลงถึงเรื่องงานทำลูก ถ้าแหลงถึงชื่อของลูก ชัดเจนลูก เป็นคนชัดเจน เป็นคนใครๆ ก็รู้จัก เข้าใจไหม ฮะ ไม่ว่าประเทศไทย ประเทศศรีลังกา ประเทศมาเลเซีย จรดถึงประเทศสิงคโปร์ รู้จักชัดครับลุง
และลุงชื่ออะไรเหรอครับ
<coughs> คือลุงมันชัดเจน
นั่นแหละครับ ชื่อชัดเจนเหรอครับ
ไม่ครับ แต่ว่าชัดเจน
นั่นแหละ ลุงชื่ออะไรเหรอครับ
คือถ้าว่าเตียวชื่อจริงว่าชื่อเล่นครับ
ผมจะชื่อจริงครับ
คือชื่อจริงนี่ก็ไม่ทราบว่าชื่อจริงแกว่าแม่เรียกหรือพ่อเรียก หรือว่าครูเรียก ชื่อจริงที่ครูเรียกครับ
ไอ้ยะ มันก็เรามีหลายชื่อซะด้วยสิ <laughs> หมาตั้นมีหลายชื่อซะด้วยสิ แหมโอ้ย คนเปรตเลย โย่เหมือน ไห้ พุงหยิกเฉย เย็ดแม่มโย่เหมือนเข้วัดเพ็งอยู่นี่
เย็ดแม่มได้เข้เลย กับกูได้เข้เลย ชีวิตยังมีค่า อย่ามาทำซ่ากับเด็กวัดเพ็งเว้ย รู้ไหมมึง รู้ไหม ไอ้แก้ว แค่มึงว่ากูเข้ มึงรู้ไหมนี่หางเข้นี่ เย็ดแม่ที่ปักจึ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 กเขา เย็ดแม่มีนี่ เดี๋ยวใช้แหละ หาเรื่องกับกู กูเกลียดมึงนะ โมแกว่าขับไม่เป็นเลย แต่ใส่เกียร์เดี๋ยวตับเท้านี่ เย็ดแม่เกลียดนี่ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ คือไม่ทราบว่าเที่ยวชื่อแกว่าครูไรเรียกครับ ผมจะชื่อครูภาษาไทยเรียก
ครูภาษาไทยครับ คือเข้าใจอยู่กับครูภาษาไทย แต่ครูภาษาไทยโรงเรียนเราวัดเพ็งมันมีหลายคน จะไม่ทราบว่าเอาชื่อครูหญิงหรือครูชายเรียกครับ
แหมมาได้รู้ไหมแล้วนะ คืนนี้เปล่า
เอาชื่อครูผู้หญิงเรียก <coughs> ถ้าชื่อครูหญิงเรียก ใครๆ ก็รู้จักพี่ มิสเตอร์ทอง อะไรนะครับ มิสเตอร์ทอง อ๋อ พี่ชื่อมิสเตอร์ทอง ครับ ครับ
เย็ดแม่มเพื่อไม่เจอบังโคลนทองอะ คือมิสเตอร์แล้ว ครับ คนเปรตไอ้ก้านเปรตนั้นน่ะ เด็กหัวเราะตายโหงกูไม่
จะทำท่าได้ เย็ดแม่มเจอกู นักหัวแม่มึงเหรอ นักหัวแม่มึงเจอกู และละวันน้องสาวน้องคนหลังน้องไม่ทราบว่าชื่อพรือ น้องชื่อว่าแสงแขค่ะ ไอ้จ้า ได้แสงแขพบกับพี่แสงทองแล้วจะไปกองลุยเลย
กูไม่เคยเห็นเคยคิดอายุตั้งเท่านี้ กูอายุแค่ 60 ไม่เคยเห็นเคยแก้วเข้ทำพัน
เกลียดจริงกู มือไม่พายาวตีนระน้ำมึงเข้าใจไหม ฮะ เกลียด ไม่ทราบว่าน้องสองคนนี่ครับ มาทำไรแก่อำเภอท่าเรือ น้องไม่กลัวสไลด์กลัวมั้งครับ อะไรนะคะ กลัวสไลด์กลัวครับ กลัวอะไรล่ะ แล้วน้องไม่รู้ทีว่าอำเภอท่าเรือนี่ เสือสิงห์กระทิง เปรตมีเป็น
ไงก็ต้อง
ว่าเสือสิงห์
เสือสิงห์กูไม่กลัว
อะไรอะ ไซไม่กลัว
เสือลีโอ พอสิงห์กับเบียร์แล้วกูไม่กลัว
และกระทิงอะ
กระทิงเย็ดแม่มฉลามได้มาแล้วนี่ น้อยอย่าฉลาม ฮะ น้อยฉลามแขวนสปอนเซอร์ทั้งเป็น เสือสิงห์กระทิงแรด ในอำเภอท่าเรือถ้าว่าไม่มีรู้จักใครคนไหนสักคนน้องเออ น้องบ่าว น้องเณร หลวงเณร ไม่มีคำว่าอยู่ตาย อำเภอท่าเรือถ้าแหลงเรื่องนี้มันห่างไกลความ จอ สระไอ เจริญนะน้อง ดอ สระไอ ด้อย กอ สระไอ การ พอ สระไอ พัฒนา อำเภอท่าเรือเป็นอำเภอชายแดนน้อง ห่างไกลความเจริญ ปัญหายาเสพติดน้องเอ้ย ยาบ้าเที่ยวเท่าใด กัญชาเอาเท่าใด เฮโรอีนเอาเท่าใด อำเภอท่าเรืออยากกะลุยหมด ถึงมึงมาอยู่ในอำเภอท่าเรือ มึงมาหาญพิเศษเนาะ ปะนี้นะ ไปขายปลาเค็มอยู่หัวพานชุมว่าดู
ไอ้ก็ต้อง
ขายปลาเค็มหัวพานชุม มึงเชื่อกูนะ อย่ามาอยู่อำเภอท่าเรือนี้ คำว่า ดอ สระไอ ดวง ต้องไม่สดีแน่ มึงเชื่อกูนะ เลยมารู้ไหมทีว่าอำเภอท่าเรือนี่เขายอสระไอยิงกันตายอะ มึงไม่กลัวยิงกัน กล้าไหม ผมไม่กลัวครับ เขาบอกว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง เย็ดแม่คนดีอะไรแกตายโหง คนดีเลยเป็นเครื่องมือคนไม่ดี ความดีน้องเอ้ย มึงเชื่อกู ใช้ได้เป็นบางสิ่งบางอย่าง ดีก็ต้องดีทางกาย ดีทางใจ แต่ว่าดีได้ไม่ทั้งเพ ใช้ได้ไม่ทุกคน เข้าใจไหม มึงในฐานะเป็นคนดี กูถามดิ ถ้าไปเซเว่นนี่ มึงเป็นคนดี กูเป็นคนยังเบี้ย เขาเอาใคร
เย่ อุบาทว์ตาย อุบาทว์ตาย
เลยกูถามดิ
ไอ้แก้ว
มึงในฐานะ หยัดผมโยบกูนั่น กูถามว่ามึงในฐานะ ถ้ามึงเป็นคนดี เป็นคนดีไปไหนเพื่อนยกมือไหว้ ไอ้แก้วดีพันนั้น ไอ้แก้วดีพันนี้ เย็ดแม่มไปเซเว่นนี่ ไม่ต้องไปไกล ไปเซเว่น แค่ปลายริกเนี่ย
ปัดเปียตรง
มึงเป็นคนดี ใครๆ ก็นับถือ พอไปเสร็จมึงไปถึงซื้อไอ้เวตามิลค์สักขวด ถึง พอซื้อเวตามิลค์สักขวด มึงว่าเอาน้อง ไปแกเชียร์ บอกว่าพี่เป็นคนดี <coughs> กูว่ารับรอง เย็ดแม่มันใช้เอาไปใส่ตู้กลับตามเดิม
ปัดเพื่อ
ดีก็ไม่ได้แดก เย็ดแม่มต้องคนยังเบี้ย ดี ดอ สระไอ ดีใช้ได้บางประเด็นเว้ย
อัน
เออ ต้องมีบ่อสไลด์เบี้ยเนาะ บ่อสไลด์เบี้ย และมันกว่าอ่านรับรองว่าได้ นี่ก็ว่าพวกมากลากไป เบี้ยมากลากไป กว่ารับรอง คนมีเบี้ยทำไรก็ได้
อัน
เออ
โอ้ เก่งหนูต้องนะ
อ๋อ จดไว้มั่งนะ
เย็ดแม่ม ได้ปะติ อ่ะ คือที่มางานเลยพี่น้อง อำเภอท่าเรือไม่มีงานอะไรให้น้องทำเลย สองคนน้องหุ่นพันนี้ไม่ใช่คนปละนี่ อะไรนะคะ หุ่นพันนี้ไม่ใช่คนปละนี่ อะไรไม่ใช่คนปละนี่ คือไม่ใช่คนที่นี่นั่น หุ่นพันนี้มันไม่รู้ว่าเป็นคนไอ้ไรเลยก็ แกว่าโย แกว่าไอ้แกพระราชวัง ไอ้พระราชวังไอ้ไรเลยก็ ในคลองแม่ม คลองแม่มมึงนะ พระราชวังแกมีรถไขว่คว้าแก แกมีรถไขว่คว้า มึงนึกออกไหม แกมีรถไขว่คว้ากันนะ แกมีรถไขว่คว้า เวลาไฟดับ ไฟดับ ไขว่คว้าเปรตไอ้ไฟดับ แล้วไม่ไฟดับเรือ กูเห็นรถไขว่คว้ากันเหลืองๆ เวลาไฟดับมันจะคลอยคุยอยู่ ไม่ใช่ไขว่คว้าพันนั้น ไขว่คว้าคือรถไฟแกโยบนสูงๆ นั่น แกมีรถไฟดำดิน เฮ้ย เขาว่ารถไฟดำดิน เขาเรียกรถไฟใต้ดินนะเปรต เออ อันนี้เขาเรียกไอ้เหมือนคนแกว่าผิวขาวๆ อัน เป็นธาลัสซีเมีย ธาลัสซีเมีย เย็ดแม่มผิวขาว ธาลัสซีเมีย ไม่ใช่ แกว่าแหลง ไม่ใช่ภาษาบ้านเราอัน อีสาน อีสาน ปน เหมือนคนกรุงเทพฯ อันแหละ ที่แหลงแต่มันติดปลายคิ้วอยู่นี่ นึกไม่ออก น้องหุ่นเหมือนคนกรุงเทพฯ ถ้าคนกรุงเทพฯ มางานบ้านเราแลมันผิดเรท อย่าเลยน้องเออ มาทำได้ไหม มันไม่ตั้งใจจริง คุ้นๆ กูคำเนี่ยตอง พันพรือเขาว่า คุ้นๆ กูคำเนี่ย มึงแหลงใหม่ที หาทำได้ไหม มันไม่ตั้งใจจริง <coughs> วะ เสียงเหมือนมาประท้วงเลยนะตรงนะ กูจำก็มา ไอ้แก คือน้องไม่ทำได้ คำว่าที่มาโยในอำเภอท่าเรือทำงานรับจ้างถางไร่ไถนานี่หมดสิทธิ์ อำเภอท่าเรือนี่น้องเออ ต้องเป็นกรรมกร ต้องเป็นชนชั้นแรงงาน พันนี้นะ อย่ามาโย ไปโยที่อื่น เชื่อพี่ ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมกับน้องแสงแขเนี่ย <coughs> ตัดสินใจแล้วว่าจะมาอยู่อำเภอท่าเรือ ไม่ว่าจะเป็นยากจนร้ายดียังไง แต่ผมตั้งใจ เพราะสถานที่นี้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์อย่างมาก เอา กันมึงที่โยกะโย แต่ว่ามึงจำไว้นะน้องนะ คนดีนะแค่นี้โยไม่ได้ มองไม่นานนี่กูบอกเลยมึงอีก มึงอย่าบอกใครนะ อะไรนะครับ นายอำเภอท่าเรือ เพิ่งย้ายเข้ามาดำรงตำแหน่งใหม่ๆ มาประชุมหมู่บ้านมึงใช่ไหม มาประชุมหมู่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านพี่ทอง ประชุมได้สามคำ หมายความเสียงปืนดังโป๊ะ นายอำเภอล้มพลึง ตายโหงพ้น แล้วประชุมเรื่องอะไรล่ะคะพี่ทอง ประชุมเรื่องปัญหายาเสพติด เห็นไหมอำเภอท่าเรือนี่มันปัญหามากมาย อิทธิพลมากมาย อ๋อ อิทธิพลมากมาย นั่นแหละ มาอยู่ได้ ไปอยู่อื่นน่ะ พี่ทองพอมีงานให้ผมทำบ้างไหมครับ อ๋อ ถ้างานนั้นคือหมดสิทธิ์ เอาพันนี้ น้องเดินไปแลในหลาด ว่าเขามีงานไรมั่งในหลาดในอำเภอนั้นนะ ครับ อย่างนั้นผมไปคอยด้านนอกก่อน ผมไปคอยในตลาดนะครับพี่ทอง ค่ะ น้องไปคอยในตลาดนะพี่ทอง <coughs> บายบาย น้องไป น้องไปถูกไหมกับหลาด ผมพอที่จะอ่านหนังสือออกครับ อ๋อ ดีกัน น้องไปเดินทางไปในหลาดนะ แต่น้องแลดีนะ ถ้าเจอคนแปลกหน้าชวนคุยไม่ชอบมาพากลน้องเออ อย่าเที่ยวผลัก ทำไม่รู้จัก ถ้าไม่งั้นทำบายเลย เพื่อความปลอดภัย อย่างนั้นเลยเหรอครับพี่ทอง ครับ
เออ มาตรฐานไอ้ทองมันสอนดีอะ
ถ้าอย่างนั้นผมลาก่อนครับ พี่ทองขอบคุณมากครับ ลาก่อนค่ะ
แก้ว แก้ว ไปไปต่อ
มึงแล คนหุ่นพันนั้น กูว่าไม่ใช่เป็นชาวบ้านธรรมดา ชาวบ้านธรรมดาเปรตไรมึงแล แลเล็บนิ้วมือ แลเล็บนิ้วตีนน่ะเกลี้ยงแผล็บ กูเห็นแรกเดียวกูรู้เลย ไอ้นี่ไม่เป็นสายสวนหรือเปล่า
ไอ้ไรก็
สายสวนนะ
ไอ้ไรสายสวนดอก
สายสวนแกเป็นของตำรวจนะ
สายสืบ เออ อันแหละ สายสวนนั่นไปล้างโบก
หารู้ไหมกู แต่ว่าพันนี้ เราอยู่ในอำเภอท่าเรือตามใจ ใครที่เป็นใครที่ตายโหงพรือ เราไม่ต้องไปสนใจ เราไปเที่ยวหาเหล้าได้กินว่าไป เราไปหาสาวๆ ว่าไป บำเรอว่า ไอ้แก้วไป มึงไปไหม ไปหาสาวๆ บำเรอว่า ไปไหมมึง ฮะ ชอบไหมสาวๆ ไป กันไปก็ไป กูไป เออ มาเว้ย พบแล้ว
ว่าคนชายต้อง
ชายเล่นนี่โกลง
ก็ต้องโก
บัง ลูไม่ใช่บัง ลูเจ้าของเชียงนะ
เหยียดแม่มาตันไอ้ทอง <laughs> อ้าว แม่เอ้ย มาตัน เล่กินเป็นบังเร็ว
บัง ลูไม่ใช่บัง ลูของเชียงนะ
โอ้ นี่จีน
มาตันจีนเหยียดแม่ม เจ้าหัวล้านแวววังเถอะนะ หัวแดงแปลบ
แดงแปลบ แดงแปลบ หัวของน้องแดงอาฆาต ไม่รู้น้องไอ้ไรเย็ดแม่งอะ เสียงหัวตายโหงเลยอะ อ๋อ จีนนี่มันโกงไอ้แก
ฮะ
จีนโกง อ๋อ จีนโกงไอ้ทอง มึงอย่าหยาบๆ จีนควันหัว ไม่รู้จีนขาหมูหรือไอ้ทอง มึงอย่าเที่ยวตำรวจถืออีโต้ ถืออีโต้ โต้พันธกฤษก็กลัว
อ่ะ ครับ ไม่ทราบว่าเติ้นเป็นจีนนานยังครับ
อ๋อ ลูเป็นชิงตั้งเราเกิดมานู่นแหละเป็นชิงเลย เตี่ยก็เป็นชิง มามีก็เป็นชิง มาม่าก็เป็นชิง
เฮ้ย ไรก็แก มันว่าไรก็แก มาม่าเป็นจีนมันเพื่อ
ไอ้ทอง มึงไม่เข้าใจจริง มาม่าเป็นจีนคือแม่มันนั่นเป็นจีน
เล็กแกมันว่าเตี่ยเหรอ ปัดเรือเตี่ย
พ่อมันไง อันแล้วมันไม่เข้าใจอะไรเลย ไอ้ยักษ์แม่งเนี่ย ไม่เข้าใจอะไรเลย
อ๋อ จีน มึงมาจากเมืองจีนนานยังฮะ จีนฮะ
ลูมาจากเมืองจีนตั้งแต่ พ.ศ. 2500 2400 ว่านู่น ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 นู่น
แล้วมึงมาพรือมาเมืองไทยอะ
ลูเป็นคนจีนมาเมืองไทย ก็ขี่เรือสำเภามาแหละ ขี่เรือสำเภามา มาขี่เรือสำเภามา อีพังพัง อีพังพัง ข้างเรือมา
<laughs>
มาตาอีพังพัง อีพังพัง พังหมดแล้ว
เอ้ย ไรแก
ว่าขี่สำเภามา
แล้วแกอีพังพัง อีพังพัง
อันเสียงเครื่องเรือแล้ว อังแล้วไม่เข้าใจเลย ยักษ์แม่งนี่ไม่เข้าใจเลยเลยล่ะ หักเรื่องภาษาจีนมาโมที่ตายโหงล่ะ
อ๋อ มึงนี่ขี่สำเภามานั่นแหละ ฮีพังพัง ฮีพังพัง แล้วมากี่คนอ่ะ ฮะ มึงมากี่คน
ลูมาแยกลอยแยกคง
มากี่คนก็วะ
แยกลอยแยกคง
ว่าพรือแก้ว มันว่าพรือก็ มา 707 คนแหละจ้อง อ๋อ มึงเข้าใจดีนะแก้ว อ่ะ บรรพบุรุษจีนกันแล้วกู มาตั้นเย็ดแม่มจีนได้หัวล้านแวว แกทำเท้าตากูจีน เฮ้ยลำ กูเละลำเฮ้ย เหี้ยมันนะ <laughs> ว่าเปรตนี่ อ๋อ มึงมา 707 คน
นั่นน่ะ ลูกเป็นของจีนขี่สังพองมา 707 คน
แล้วมาถึงเมืองไทยเท่าใด 707 คน
ไม่ ลูกขี่สังพองมา 707 คนก็จริง แต่ว่ามาขี่ในสังพองนั้น มาออกนามชื่อกัน มายักษ์วังตาคง ยักษ์วังตาคง
เฮ้ย ไรก็ ไอ้ไรก็แกมึงวะ
มันว่ามาในเมืองไทยไอ้ต้อง 7 วันตายคน 7 วันตายคน
อ๋อ กูได้ยินเพี้ยนกันนั้น กูได้ยิน 7 วันตายคน 7 วันตายคน
นั่งแล้วไม่เข้าใจอะไรเลยเนี่ย ยักษ์แม่เนี่ย ไอ้ยักษ์แม่นุเข้าใจว่าอะไร
อ๋อ